จุบันเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีบทบาทครับที่จะทำให้ หลายๆคนเนี่ยเสียตังค์ไปตามอินฟลูเอนเซอร์นะครับแต่ล่าสุดนะครับปัจจุบันเนี่ย <coughs> ก็ไม่ได้แปลว่าตลาดของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจะเป็นการทำการตลาดที่ได้รับความนิยมเพราะว่าอิทธิพลของการตัดสินใจของผู้บริโภคอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้สนใจรีวิวเลยนะแล้วก็ไม่ได้สนใจอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกลายเป็นเทรนด์ที่ชื่อว่า De-influencing นะครับก็คือว่าฉันปฏิเสธพวก รีวิวเวอร์ทั้งหลายแล้วกันซึ่งเป็นพฤติกรรมของกลุ่มคน Gen Z ครับลงไปนะที่ <coughs> ต้องพูดว่าแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์เองก็ออกมารณรงค์นะว่าให้คำแนะนำว่าซื้อเท่าที่จำเป็นนะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็ทำให้คนหันมาใช้จ่ายอย่างมีสติมากยิ่งขึ้นคำนึงถึงความจำเป็นแล้วก็รายได้ของตัวเองนะไม่ใช่แบบว่าเชื่ออินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียวแล้วก็ดูว่าโอ้ของมันต้องมีของมันต้อง ซื้อแล้วก็ซื้อมาโดยที่ไม่ได้คิดนะครับมันก็เลยกลายเป็นเทรนด์ของคน Gen Z ครับที่สร้างความตระหนักรู้ที่จะใช้จ่ายอย่าง สมเหตุสมผล แล้วก็ชอบอินฟลูเอนเซอร์ที่ค่อนข้างจริงใจกับผู้บริโภคนะไม่ได้บอกว่าโอ้โปรโมทแต่ของจนเกินไปนะครับก็พูดถึง ความจำเป็นแล้วก็ ประโยชน์ที่แท้จริงด้วยนะครับก็สอดคล้องครับกับผลสำรวจ <coughs> ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มคน Gen Z นะก็ตอนนี้ต้องพูดเลยว่าใครที่กำลังหากินกับกลุ่มคน Gen Z เนี่ยต้องคิดมากๆนะครับเพราะมากกว่า 75% เนี่ยเขาคิดถึงความยั่งยืนครับมากกว่าชื่อเสียงของแบรนด์ ของที่จะใช้เนี่ยรักโลกไหมใช้ได้นานไหมคุ้มค่าไหมคงทนไหมเหล่านี้เองเนี่ยเป็นเรื่องที่คน Gen Z ให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งถ้าจะหากินกับคนกลุ่มคนนี้นะครับต้องมีสติแล้วก็สร้างความยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนครับที่ซื้อของตามรีวิวฝากมาบอกหน่อยนะใครที่บอกว่าเลิกแล้วซื้อเฉพาะ เท่าที่จำเป็นก็บอกด้วยแล้วกันเนาะส่วนผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างซื้อเรียกว่าจำเป็นแล้วค่อยซื้อนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยอยากใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ <coughs> โอเคครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆแวะเวียนเข้ามานะครับสวัสดีคุณ Zero Day แล้วก็คุณยักษ์ด้วยนะครับโอเคไปกันต่อครับกับรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ
รายการนี้ก็เป็น
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ